จีเป็นกล้ามเนื้ออีกแล้วว่ะ
เฮ้ย บิดแคร้งเหรอจีเล่นบิดแข้งเหรอ
G5
เปล่า
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวผมไปกลางเลย นี่ไงโหดไหม <coughs> Adjust and go Dragon Lane
เอ็ดเรียวไป top เหรอ
mid จบ
อ้าว คุณให้จีเล่น carry เหรอ
หึ ไม่ใช่มีคนเล่นแล้วแทน
มีคนเล่น carry แล้ว
จีต้องเล่น carry
ไม่ใช่จีต้องเล่นแท้ง
นี่ไงมี Jhin แล้วไงเชอรี่ เมดค่า
นี่ทำไม mage ไม่โหด
ไปไหนมันไป top หรือมันไป dragon อ่ะเอ็ดเรียวอ่ะ
เอเรียวไป Dragon Lane top คือบารอน
อ๋อ
เอาหน้าลองดู
In carnage, I bloom like a flower in the dawn.
Not have made ผมพิมพ์ช้าไง ไม่มีเมดจริงด้วยแฮะ
ก็ผมกับจี mage ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
ผมก็ mage ไง
ไม่ใช่เอสเรียวมันบอกว่าคนไปกลางเล่น mage เถอะมันบอกว่าให้ adjust มันบริหารดีๆเพื่อจะได้ชนะอะไรมานี้นะ
เนี่ยคุณเถียงคนที่เนี่ยคุณเถียงคนที่เขายศสูงกว่าแล้วก็ mage mastery สูงกว่าอีกแหละ
เออผมไม่มี mage ให้ทำไงล่ะผมมีแต่อาริผมเล่นอาริไม่ค่อยคล่อง
รักไง
รักมีคนเลือกไปแล้วเออว่ะทำไม
เซราฟีนไงแล้วที่อย่างงี้ไม่เล่นเซราฟีนกลางโอ้งง
เออ ทำไมผมกด mage
ตาที่แล้วอยากเล่นเซราฟีนกลางพอตานี้ปุ๊บ
เออ
อยากเล่น Jhin กลางเฉยใช่ปะลืมใช่
ลืมผมกด mage ปุ๊บมีให้เลือก3ตัวผมก็เลยงงๆเอ๊ะทำไมไม่มีตัว mage เลยวะ
เซราฟีนไงแล้วก็ตายแล้วก็บอกอยากเล่นเซราฟีนกลาง
งงเฉย
ไม่เป็นไร
Welcome to Wild Rift.
เราต้องตบเบาะกัน
ไม่ตก
อย่างถูกต้อง
Our performance
ไม่ตกเบาะดี
begins.
ตบเบาะอีสปอร์ตดี
ไม่ตกหรอกเชื่อผ
Minions have spawned.
ม เจอใครวะ เจอทวิตเฟสโถจะตกอะไรล่ะ ถ้าเจอเซตนะตกแน่นอน
The work is what matters.
ทางโน้นป่าใครอ่ะ เซราฟีเชฟีน่าอีกแล้วเหรอ น่าเริ่มบูเหรอ
I have elaborate plans for you. They call me mad. All artists are mad.
Three. One.
ออกไปดี
I cannot be good. I must be perfection.
โอ้โดนจนได้
Smiles, everyone. Smiles.
First blood. Enemy slain.
2, 3.
บอกว่ามันมาอินเวด
I cannot be good. I must be perfection.
ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่ามันจะอินเวดหรือเปล่า
ไม่
My audience awaits. They call me mad. All artists are mad.
อื้อหื อหลบได้อีก
I feel inspired. The work is what matters.
Bottom turret is under attack. Killing spree.
You inspire me.
Double kill. Rampage.
They call me mad. All artists are mad.
อะไรครับ
Art shall blossom from your fear. The work is what matters.
เนี่ยป้อมมันไม่ตีต่อวะ
Top turret is under attack.
That is what I want to see.
ป้อมเกิดเรา
Smiles, everyone. Smiles. They call me mad. All artists are mad.
เฮ้ยมันเห็นผมแล้วว่า
Watch my puppets dance.
Ally slain.
<sighs>
The dragon has spawned.
My audience
โอ้ผมลืมเลือกไอ้นี่มา
awaits.
Unstoppable.
เศร้าเลย
ผมเรียบร้อยเลย
Art
กำลังได้เปรียบ
is worth the pain. 2,
แน่
3. You will be poetry.
นี่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่
เรือบู
The work is what matters.
อะไรวะ
Enemy slain.
What sweet sadness is killing?
First turret destroyed. Engage.
มามังกรเร็ว
My audience awaits.
Attack the dragon.
ไม่มาหรอครับ ไม่ใช่คุณบิ๊กนะ
โดนอยู่เข้าลึกสวิตช์เฟสไปแล้ว
Ally slain. Shut down.
โอ้
Is what matters.
Ally slain.
สายสอง
Watch my puppets
แทนที่จะเอาป้อม
The Rift
dance.
ได้แล้วก็มาเอามังกร
Herald has spawned.
I cannot be good. I must be perfection. Smiles, everyone. Smiles.
Top turret is under attack.
นั่นแน่ เอาเสร็จ
My audience awaits.
เรื่องเลยครับ
มาเอาเลยผมอีก
Enemy slain.
เก๋าไว้
I am inspired.
ไปนะ
Engage. Slain.
พา จันหน้ามันเก๋า มันยืนวาร์ปต่อหน้าแฟดไปตีแม่งตาย
อุ้ย อุ้ย ต้องโดนแล้วล่ะงี้
You have slain an enemy.
สวย
Double kill.
สอง
You have slain an enemy. Ally slain.
โด
Triple kill.
น
You are on a killing spree.
โหดจังนะ
Art is worth the pain. Two. Smile.
Enemy slain. Ally slain.
2, 3.
ทำไมมันเอา สองตัวมารุมตีกูตลอดเลยวะ มันหลุดเหรอ
Top turret is under attack.
Rabbits dance.
มันสวิตช์เฟสมันชอบหัวร้อนใส่ผมอ่ะ
All artists are mad.
มันอยู่กลางมันโดนเยอะโอ้ ทำไมผมยิงไม่ได้
Top turret is under attack. Top turret is under attack.
What sweet sadness is killing.
Turret lost.
ฮาริมั้งคุณ
ไปแล้ว
I cannot
<coughs> ขวาจะโดน
น่าจะเอาฮาริกัน
I must be perfection.
ได้ดีเอาดี โป้งให้โป้งให้
They call me mad. All artists are mad.
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
โยแต่กูไม่ใช่มันต้องตายมา
เอาดิเอาดิ
ไอ้ตลาดยังมีลูกปืนยิงหากูอีกจริงจริง
Middle turret is under attack.
เฮ้ยแม่งแฟดเลยวะ
Through my work,
โหดจัด
you shall transcend. The work is what matters.
ใครว่ามาวะ
มีเจ้าเดียว
มาเลย
ตรงเนี้ย
You will be poetry.
แจ๊ะเข้าไปแจ๊ะเข้าไป
โอ้โหโดน
โอ้ข้างในทำอะไรกัน
โดนใส่เล่นเฉย
ข้างในทำอะไรกันใจเย็น
Enemy slain. Ally slain.
ใจเย็นใจเย็น ถึงมันจะน่าเอามากก็ตาม
ก็แทงให้อยู่นี่ไง ผมทำตัวแบบว่า
Enemy slain.
เฮ้ย
อ่อนแออยู่เนี่ย
เฮ้ยตายเลย
Shut down.
โอ้สาเซฟมาตั้งนาน
ดูเลือดกูด้วยดูเลือดกูด้วย
แล้วคุณไม่มีใครเอาป้อมเลย
เอาแล้วไงกูวิ่งเลยครับผม วิ่งแบบตูนวิ่งแบบตูนวิ่งวิ่งวิ่งแบบตูนไอ้เหี้ยและ support กูไม่มีการขวางกูเลยนะโอ้ย
My audience awaits.
เฮ้ยกลางโนเนียอีกแล้วกลางน้ำกลางน้ำ
You will be poetry. I cannot be good. I must be perfection. My audience awaits.
ขวาที่
Enemy turret destroyed.
Smile as if they want to keep a smile.
Attack the turret. Enemy turret destroyed.
แต ก
บวกกับผมในพื้นที่เปิดนะคุณบ้าเลยเปล่า
Dance.
คุณมาบวกกับมันโดในพื้นที่เปิด
Slain an enemy.
คุณมังกร
อืม
เกมนี้มันดูง่ายดายอ่ะ
My audience awaits. Three.
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
Now that is what I want to see.
บาลอนไหม คุณนรุต
สองคนเหรอ
ก็เดี๋ยวให้จินมาช่วยยิง
ก็ไปได้นี่ไง
Engage.
เขียนมันอยู่ไหน
นี่ไงอยู่หน้าบาลอนแล้ว
Destroyed.
Art is worth the pain.
คุณมีผมกล้ามเนื้ออยู่โอ้โหโอ้โหเลือดรถคนกู รีเจน
อ๋อได้
Watch my puppets dance.
เฮ้ยปูปู
The dragon has spawned.
กลางเลย
Attack the turret.
กลาง
The work
แค่นี้ไปไหนครับ
is what matters.
หยุดหยุด
จะลูกกูไปไกลอีกแล้ว ครับ
The enemy team has slain the dragon.
ใจเย็นดิใจเย็นเนี่ยทำไมไม่เอากลางน้ำขวาก่อนเนี่ยกลางน้ำขวาเนี่ย
ดักเลยไปดักไปดักมันเดินมาชัวร์ เออมันเดินมามีชัวร์
เชลชวนชิมขนาด
Ally slain.
โอ้
นี้
อ้าวไอ้เหี้ยคุณรู้เก็บโตะอีกก็ตายแล้ว
Enemy slain.
เชลชวนชิม
Enemy slain.
ขอคืนขอคืน
ขนาดนี้
คุณดี
มาที่หลังดังกว่า
ลบอยู่
เนี่ยตายสามเนี่ยต้องขึ้นแล้วตายสามต้องขึ้นแล้วแทงตาย
เกิดไป
สาม
Attack this champion.
ได้ 2-2อยู่
อะไรวะ
My audience.
แทงไปหน่อยครับ
ยังเปิดไฟอยู่เนี่ย
ดูดิไม่มีคีปเลย ขวาไหมล่ะ
เราต้องทำเวฟก่อนว่าเวลาคุณจะขึ้นอะไรเนี่ยคุณไม่ทำเวฟกันเนี่ย
โอ้มีบาลอนเนี่ยคุณขึ้นมาแป๊บเดียวแตกแล้ว
คุณรู้จักการทำเวฟไหมทำเวฟอ่ะ
Is
เคยเล่น เวฟไหม
Enemy turret destroyed.
ไม่เคย
เคย
ขวาดิเนี่ยแล้วก็ชอบไปไม่มาดันคีปกันนะ ชอบแบบ
ไม่เขาต้อง
ไม่มีแล้ว
ใส่แกงกิ้งเหรอ
ไม่มีแล้ว
I feel inspired. The work
ตายว่าน่ะ
is what matters.
เดี๋ยวคุณบิ๊กมันยิงป้อมแตกตั้งนานแล้วเนี่ยจริง
Watch my puppets dance.
Enemy turret destroyed.
เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ตายตายลาก่อน
You have been slain.
หนีถอยถอยถอย เอา ถอยเดี๋ยวลาก่อนจี มันเอาพี่ต่อด้วย
เฮ้ยจีไม่ตายจีผู้ไม่ตายแต่ใกล้แล้วล่ะ
หมายถึง
Enemy slain.
หมายถึง
ใกล้ตาย
หมายถึงคนที่ไล่ตีอะนะใกล้ตาย
หมาย <laughs> เอาอีกแล้ว
Double kill.
<laughs> หมายถึงจีอะ
Enemy slain. Triple kill.
ขอคิวหน่อยไม่ได้
Quadra kill.
โอ้ยควอเตอร์คิวใช้ได้เลยแรมเพจด้วย
Rampage.
จะหิวไปไหนครับป้อมไหมมักเน็กซัสไหมเน็กซัส
Enemy killing spree. Shut down.
ชนะแล้วเนี่ย
They call me mad.
Enemy double kill.
ไม่ค่อยได้ใช้อันติเลยจริง
Enemy rampage.
อืม
ไงบอกแล้ว Jhin เล่นกลางได้
บอกใคร
บอกท่านผู้ชมนี่ อย่างหนักหน่วง
ได้เอสไหมเล่นกลางแล้วเอสไหม
ไม่เอสดินี่มีคนมาขอเป็นเพื่อนเลย ขอเป็นเพื่อนหน่อยครับ ขอสอบถามว่า Jhin กลางเล่นยังไงครับนี่